ครับสวัสดีครับวันนี้มีเด็กมาจากบ้านโนนกลุ่มชื่ออะไรครับ
ชิบอร์ครับ
ชื่อบอสจะมาตัดผมทรงนักเรียนแบบง่ายๆครับดูนะครับช่างอ้อนจะเตรียมตัวตัดทรงนักเรียนแบบง่ายๆอ้าว มาถ่ายหน่อยครับ นี่ครับยืนทางนู้น นั่นแหละตัดทรงนักเรียนแบบง่ายๆสวมด้วยเบอร์2นะครับ มาใกล้ๆถ้าอยู่ไกลนะมันไม่เห็น ดูนะครับวิธีตัดทรงนักเรียนแบบง่ายๆอยู่มุมตรงนี้ ให้เห็นตรงนี้แหละเห็นหน้าตอนตัดเนี่ยดูวิธีใส่เบอร์3นะครับ ปื๊ดตัดด้านบนอย่างนี้ เราจะตัดด้านบนก่อนนะครับสำหรับ ทรงนักเรียนแบบว่าใช้เบอร์3ตัดด้านบนก่อน ปื๊ด ปื๊ดเห็นไหมครับทำให้มันง่ายขึ้น ครับ ทำให้มันง่ายขึ้น ครับ ครับตัดทรงนักเรียนเบอร์3ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บวิธีตัดด้านหน้าก็คือเอาเบอร์3เนี่ยตัดอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ
หน้ามาไม่ต้องเอาออกนะครับ
ปึ๊บหน้ามาไม่ต้องออกครับดู เสร็จแล้วเราก็เอาเบอร์1นะครับ เบอร์1ครับ สวมเข้าไป แล้วก็หันมาดูตรงนี้ถ่ายตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับ นั่นแหละครับ แล้วก็เอาเบอร์1ไถอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บพี่เลี้ยงมาทางนี้ครับ มาครับ นี่จะให้ดูว่านี่ครับตัวพี่เลี้ยงหันหน้าดูพี่เลี้ยงชื่อหมีเห็นนะครับ หมีเห็นนี่แปลว่าไม่รู้ครับภาษาไทยเขาเรียกแพนด้าแพนด้าหมีแพนด้า
ขนาดชื่อยังรู้จักเลยเอาคิดดู
ครับ ครับทีนี้เรามาดูวิธีตัดนะครับหมีแพนด้านะครับสัมภาษณ์หน่อยว่าที่พาหลานมาตัดนี้เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่เค ยทำควายหรือว่าไม่เคยทิ้งเมีย บอกอย่างนี้ดีกว่า เพราะมันง่ายดีอันนี้ตลกดีครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยไม่รู้อันนี้เรา
เฮ้ยใครมาเล่าให้ฟัง
ไม่อันนี้เราพูดตาม
ใครมาเล่าให้แกฟัง
นี่ ไม่มี เราไม่เคยทิ้งแฟนเราไม่เคยมีแฟนแล้วก็อยู่ธรรมดาของเราครับถ้าใครเป็นแฟนของช่างหมีก็กรุณาติดต่อมาด้วยนะครับ ครับ ติดต่อมาหาช่างอ้อนก็ได้ครับเพราะช่างอ้อนเป็นคนดีครับหน้าใสไปเมนดีมาก เพราะอายุมากด้วยครับ นี่ครับวิธีตัดเบอร์1ง่ายๆนั่นแหละสายตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมจะหันให้ดูเองปึ๊บ นี่แหละครับแล้วตรงข้างก็ไถอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ใช้เบอร์หนึ่ง ปึ๊บนั่นเห็นไหมครับแล้วก็ มันติดอะไรผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกับผมนักหนาปัตเตอร์เลียนผมเนี่ย นี่แหละครับดูนะครับถ่ายเลยอย่างนั้นแหละ ค่อยตัดเก็บจับตัดอย่างนี้แหละเอาจนเสร็จเลย ปึ๊บ วิธีตัดทรงนักเรียนแบบง่ายคือใช้เบอร์2แล้วก็เบอร์1เก็บขอบ แล้วก็มาดูทีนี้เราใช้เบอร์1เสร็จ เราก็จะเอาตัวนี้มา นี่ ตัวนี้เป็นเบอร์ 0.5 เก็บขอบต่ำจากเบอร์1อีกนิดนึงดูนะครับ นั่นเห็นไหมครับ แล้วก็เอาหวีใหญ่ไปวางเบาๆหวีใหญ่วางเบาๆปึ๊บนี่ไปจนรอบเลยแล้วมาดูฝั่งขวานะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันปึ๊บ วางให้อยู่ในแนวขอบ หน้าผาก นี่ครับวางไปจนถึงขวัญเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขามีขวัญอยู่ตรงนี้ เอาขวัญเป็นแบบ นี่คนทุกคนจะมีขวัญแต่ถ้าคนมี3ขวัญเราก็เอาขวัญที่มันตรงกับ ขอบที่เราไล่มา บางคนก็มีถึง4ขวัญ บางคนก็ใช้คำว่าขวัญในมาเดอกู้เพราะมันตกบ้านเลยเขาเอามาเรียกขวัญอย่างนั้นก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นเหมือนกันนะครับขวัญเหมือนกันครับขวัญในมาเดอกู้ครับนี่เขาก็เรียกว่าขวัญแต่ถ้าเรียกขวัญอีกแบบหนึ่งเขาก็เรียกมาเด้อมาเด้อขวัญเด้อว่าอย่างนี้เขาก็เรียกขวัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ผมตัดให้ดูทรงนักเรียนแบบง่ายนะครับ แบบง่ายๆ ทีนี้เรามาดูไอ้ตรงนี้เราจะไถยังไงเราก็เปลี่ยนเบอร์นี้ออกนะครับ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวเบอร์
ข้างๆนี่ไม่เอาออกไหม
นี่เอาเบอร์0นี่ ดูนะครับมาดึงอย่างนี้มันก็จะเป็นทรงขาว ขาวสวยปึ๊บ ขาวสวยนี่มันจะมีหนึ่งขาวนมเอ้ยไม่ใช่ขาขาวหน้าขาวรอยยิ้มขาวมันก็มีหลากหลายแบบนะครับอันนี้เขาเรียกขาวทรงผม ขาวน่ารักขาวพี่สาวสวยแล้วก็ขาวเมียไม่ทิ้งครับ ขาวใหญ่ขาวดีเขาเรียกขาวเมียไม่ทิ้ง ถ้าขาวเมียทิ้งนี่เขาแสดงว่า ขาวโอนโนนเนาะ ครับขาวโอนโนนนี่ดูนะครับ หัวเราะนะครับ พี่สาวสวยไหม ไม่บอกเพราะกลัวช่างจะจีบ ช่างหน้าตาหน้าใสไปเมนยังเสือกหนวดงอกอีกเนาะ ช่างอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ช่างตัดผมครับ เห็นไหมครับดูวิธีไถอันนี้ไถฝั่งซ้ายให้ดูแล้วมาดูไถฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ไถฝั่งขวาแล้วมาดูไถฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกันดูนะครับใกล้ๆเลยครับปึ๊บ ปึ๊บ ถ้ามันไม่ดีก็ไถขึ้นอย่างนี้ถ้าเราลากมาอย่างนี้ก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บประมาณ10 นาทีพอนะ ถึงยัง
ความ
เอาถึง
6 นาทีแล้ว
10แล้วครับนี่ผมตัดให้ดูข้างหน้าก่อนถ่ายหน้าช่างอ้อนครับ ครับขอขอบคุณครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ดูช่างหมีเห็นด้วยครับ นี่นะครับหมีแพนด้าครับสวัสดีครับ
เยี่ยมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับปิด